คืนฝนตก เด็กชายคนหนึ่งกลับไปยังลำธารเก่าที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีกเลยหลังเหตุสลดเมื่อหลายเดือนก่อน แต่คืนนี้เขาถือเรือกระดาษในมือ เรือที่เขาเคยสัญญากับเธอว่าจะลอยไปด้วยกันทุกครั้งที่ฝนตก ทว่าเมื่อเรือค่อยๆลอยไปกลางน้ำ เขากลับเห็นบางสิ่ง ใต้น้ำนั้น เงาที่มีรอยยิ้มของคนที่ไม่ควรจะอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว เสียงหัวเราะแผ่วเบาเริ่มดังขึ้น และคำสัญญาในคืนฝนตกก็ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง ประโยคดึงความสนใจต่อเนื่อง ถ้าคำสัญญาในวัยเด็ก กลายเป็นสิ่งที่ตามหลอกหลอนตลอดชีวิต คุณจะกล้าทำให้มันสมบูรณ์ไหม ฝนโปรยลงมาเบาๆกลิ่นดินเปียกอบอวลทั่วลานบ้าน เสียงหยดน้ำตกกระทบหลังคาสังกะสีดังเป็นจังหวะช้าๆ เด็กชายชื่อ นนท์นั่งอยู่ใต้ชายคามือจับกระดาษแผ่นหนึ่งที่เปียกชื้น เขาพับมันอย่างระมัดระวัง เป็นเรือกระดาษสีขาวที่เขาสัญญากับเมว่าจะลอยไปด้วยกันทุกครั้งที่ฝนตก แต่วันนี้เมไม่อยู่แล้ว สายลมพัดแรงขึ้นใบไม้ปลิวว่อน นนท์มองไปที่ลำธารข้างบ้านน้ำไหลแรงกว่าทุกครั้ง เขาถือเรือกระดาษไว้แน่นจนปลายนิ้วสั่น ภาพในวันนั้นย้อนกลับมา วันที่เขาและเมหัวเราะไปพร้อมเสียงฝน วันที่เรือกระดาษลำแรกของพวกเขาลอยออกไปช้าๆ เสียงฟ้าร้องก้องสนั่นนนท์สะดุ้ง เรือในมือเริ่มเปียกจนสีขาวซีดกลายเป็นเทา เขาเดินลงจากระเบียงไปยังลำธารที่ไหลเชี่ยว น้ำเย็นจัดซึมเข้ามาถึงข้อเท้า กลิ่นโคลนแรงจนจมูกแสบ สายตาของนนท์มองไม่เห็นสิ่งอื่น นอกจากจุดที่เขาจะวางเรือลง มือของเขาสั่นแรงขึ้น หัวใจเต้นถี่เหมือนจะหลุดออกมาจากกอก เขาก้มลงช้าๆวางเรือกระดาษลงบนผิวน้ำ เรือเริ่มลอยไปทีละน้อย แต่แล้วมันสะดุดกับบางสิ่ง ชั่วขณะหนึ่งนนท์คิดว่ามันเป็นกิ่งไม้ แต่เมื่อสายฟ้าฟาดลงมาแสงสว่างวาบเผยให้เห็นบางอย่างในน้ำ มันคือเงาของเด็กผู้หญิง ผมยาวเปียกแนบกับหน้าและรอยยิ้มที่เขาจำได้ไม่ลืม นนท์ยืนนิ่งน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เรือลำเล็กยังคงลอยอยู่ข้างๆเงานั้นที่ค่อยๆเคลื่อนตามกระแสน้ำ เสียงหัวเราะเบาๆดังมาพร้อมสายลมเหมือนเสียงของเมในวันฝนตกครั้งสุดท้าย นนท์ยืนนิ่งในกระแสน้ำ หัวใจเต้นแรงจนแทบกลบเสียงฝน เขามองเงานั้นที่ค่อยๆลอยออกไปช้าๆ น้ำเย็นจัดไหลผ่านปลายเท้าแต่ร่างกายกลับร้อนราวกับถูกไฟลวก เสียงหัวเราะนั้นมันไม่ใช่แค่ในหูของเขา แต่มันดังก้องอยู่ในหัวใจ เสียงที่คุ้นเคยเสียงที่เขาไม่ได้ยินมานานหลายเดือน เม ใช่ไหม คำพูดหลุดออกจากริมฝีปากอย่างแผ่วเบา ไม่มีคำตอบมีเพียงสายฝนที่ตกหนักขึ้นเรื่อยๆ เงาในน้ำเริ่มชัดขึ้นใกล้เข้ามาทีละน้อย นนท์ถอยหลังช้าๆ น้ำขุ่นเริ่มสูงขึ้นจนถึงเข่า แต่เท้าเขากลับเหมือนถูกยึดไว้กับพื้น ราวกับมีบางอย่างใต้ผิวน้ำรั้งไว้ เขาเหลือบมองเรือกระดาษ มันยังลอยอยู่ แต่ตอนนี้มันไม่ขาวอีกต่อไป สีของมันเปลี่ยนเป็นเทาหม่นคล้ายสีของท้องฟ้าที่กำลังจะกลืนแสงสุดท้ายของวัน อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวอีกนะ เสียงเด็กหญิงดังขึ้นเบาๆจากทิศทางเดียวกับเรือลำนั้น นนท์ชะงักหายใจไม่ทั่วปอด เสียงนั้นเหมือนมาจากความทรงจำที่เขาพยายามลืม เขาเงยหน้ามองไปยังลำธาร และเห็นเด็กหญิงในชุดเดิมที่เธอใส่ในวันที่เกิดเหตุ เสื้อยืดสีฟ้าจางกางเกงขาสั้นสีขาว ร่างของเธอยืนอยู่ตรงกลางลำธารราวกับน้ำไม่สามารถแตะต้องได้ ดวงตาของเธอมองตรงมาที่เขา แววตาเศร้าลึกจนเขาแทบหายใจไม่ออก เม เสียงของนนท์สั่นเครือ ฉันไม่ได้ตั้งใจ เด็กหญิงยิ้มบางๆ แต่รอยยิ้มนั้นไม่เหมือนรอยยิ้มที่เขาจำได้ มันเย็นชาและเงียบงัน เหมือนรอยยิ้มที่ถูกกลืนโดยความมืด ลมแรงพัดใบไม้ปลิวว่อน เสียงสายฟ้าดังกึกก้องทั่วท้องฟ้า เรือกระดาษพลิกคว่ำแล้วลอยหายไป และทันใดนั้นน้ำรอบตัวเขาก็เย็นจัดจนชาไปทั้งขา เงาของเมย์ค่อยๆลอยเข้าใกล้ มือซีดขาวของเธอโผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำ น้ำไหลย้อนขึ้นไปตามแขนของเธออย่างผิดธรรมชาติ นิ้วเรียวเล็กยื่นมาตรงหน้าเขาราวกับจะขอให้เขาจับไว้ นนท์ก้าวถอยแต่เท้ากลับจมลึกลงไปในโคลน เขาพยายามดึงขาออกแต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งจม น้ำเริ่มสูงขึ้นมาถึงเอว หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด เธอสัญญาแล้วว่าจะไม่ปล่อยมือฉัน เสียงนั้นดังขึ้นชัดเจนขึ้น คราวนี้ไม่ใช่เพียงในหัวแต่ดังก้องอยู่รอบตัว เสียงของเมสะท้อนจากทุกทิศทาง ภาพในวันนั้นแล่นกลับเข้ามาอีกครั้ง วันที่ทั้งสองยืนริมลำธารหลังโรงเรียน วันที่พวกเขาเล่นน้ำท่ามกลางฝน วันที่เรือกระดาษลำเล็กถูกลมพัดไปไกล แล้ว วันที่เธอลื่นตกลงไปในน้ำ เสียงกรีดร้องเสียงฟ้าร้อง เสียงของเขาที่เรียกชื่อเธอ แต่ไม่มีใครได้ยิน นนท์จำได้ทุกวินาที เขาวิ่งเข้าไปช่วยแต่แรงของน้ำพัดเธอหายไปในพริบตา หลังจากนั้นไม่มีใครพบร่างของเมย์อีกเลย ตั้งแต่นั้นมาเขาไม่เคยเข้าใกล้ลำธารนี้อีก จนกระทั่งวันนี้วันที่ฝนตกในแบบเดียวกันกับวันนั้น วันที่เขาตัดสินใจพับเรืออีกลำหนึ่ง เพื่อรักษาคำสัญญาในใจ เม ฉันขอโทษ เขาตะโกนลั่นท่ามกลางเสียงฟ้าร้อง น้ำตาไหลปะปนกับฝนบนใบหน้า มือของเขายื่นไปข้างหน้าอย่างสิ้นหวัง แต่แทนที่เมย์จะถอยเธอกลับเข้ามาใกล้ขึ้น มือเย็นเยียบของเธอแตะปลายนิ้วของเขา ทันใดนั้นภาพทุกอย่างรอบตัวก็เริ่มเปลี่ยนไป เสียงฝนหายไป ท้องฟ้ากลับนิ่งสนิท ต้นไม้รอบลำธารหยุดไหว แม้แต่หยดน้ำที่กำลังจะตกก็เหมือนหยุดค้างกลางอากาศ นนท์ยืนอยู่ในความเงียบ ลมหายใจของเขาดังชัดในความว่างเปล่า เงาของเมย์อยู่ตรงหน้าแต่ตอนนี้เธอดูมีชีวิตมากกว่าเดิม ดวงตาใสแจ่มราวกับวันเก่า จำได้ไหม เธอพูดเสียงเบา เราสัญญาว่าจะลอยเรือด้วยกันทุกครั้งที่ฝนตก นนท์พยักหน้าดวงตาแดงก่ำ แต่ฉันทำไม่ได้ ฉันปล่อยมือเธอวันนั้น เด็กหญิงยื่นมือมาจับมือเขาแน่น ไม่สำคัญแล้ว เธอกล่าว ฉันแค่ต้องการให้เธอจำ ทันใดนั้นน้ำในลำธารเริ่มขยับอีกครั้ง เสียงคลื่นเล็กๆดังขึ้นเหมือนเสียงกระซิบ เรือกระดาษลำใหม่ลอยผ่านหน้าทั้งคู่ มันขาวสะอาดราวกับเพิ่งถูกพับขึ้นใหม่ นนท์จ้องมองมัน และในขณะที่เรือลำนั้นลอยห่างออกไป เขาเห็นข้อความเล็กๆปรากฏบนตัวเรือ ตัวอักษรสีจางที่เขาจำได้ดี เราจะไม่จากกัน หัวใจของเขาเต้นแรงอีกครั้ง เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างเปลี่ยนในตัว เหมือนน้ำหนักบางอย่างที่แบกไว้ในใจมานานถูกยกออก เมย์ยิ้มอีกครั้งคราวนี้อบอุ่นเหมือนเมื่อก่อน รอยยิ้มที่ทำให้เขารู้ว่าทุกอย่างกำลังจะสงบ ถึงเวลาที่เธอต้องกลับแล้ว เธอพูดเบาๆ แล้วเธอละ เขาถามเสียงสั่น เธอส่ายหัวช้าๆ ฉันอยู่ที่นี่เสมอแค่เธออย่าลืมฉัน สายลมอ่อนๆพัดผ่าน ใบไม้ตกลงจากต้นเหมือนหยาดน้ำตาแห่งการลาจาก ร่างของเมย์เริ่มเลือนหายไปพร้อมกับแสงสุดท้ายของวัน นนท์มองดูเรือกระดาษลำนั้นลอยหายไปตามสายน้ำ จนเหลือเพียงเงาของตัวเองสะท้อนอยู่ในผิวน้ำที่นิ่งสงัด เขายืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มบางๆ มือขวายังรู้สึกถึงความเย็นของมือเมย์เมื่อครู่ หัวใจของเขาเต้นช้าลงกลับมาสงบอีกครั้ง ฝนเริ่มตกลงมาอีกครั้ง คราวนี้เสียงของมันไม่ใช่เสียงเศร้าอีกต่อไป แต่มันคือเสียงของคำสัญญา คำสัญญาที่ไม่มีวันสูญหายไปกับสายน้ำ นนท์หันกลับไปทางบ้าน แสงไฟสลัวจากหน้าต่างอบอุ่นยิ่งกว่าที่เคย เขาเดินช้าๆบนพื้นเปียกชื้น ก่อนจะหันกลับไปมองลำธารเป็นครั้งสุดท้ายในคืนนั้น กลางสายฝนเขาเห็นบางสิ่งวูบไหวอยู่ตรงผิวน้ำ เหมือนเงาเล็กๆของเด็กหญิงคนหนึ่ง ที่กำลังนั่งพับเรือกระดาษอยู่เงียบๆ พร้อมรอยยิ้มที่อ่อนโยนที่สุดในความทรงจำของเขาเช้าวันรุ่งขึ้น ท้องฟ้าแจ่มใส เสียงนกร้องดังขึ้นเหนือยอดไม้ กลิ่นดินหลังฝนตกยังอบอวลอยู่ในอากาศ นนท์เดินออกมาที่ลำธารอีกครั้ง ผิวน้ำสะท้อนภาพท้องฟ้าใสไร้เมฆ ทุกอย่างดูสงบเหมือนเหตุการณ์เมื่อคืนไม่เคยเกิดขึ้น เขานั่งลงตรงเดิม มือค่อยๆหยิบกระดาษแผ่นใหม่ขึ้นมา มันเป็นกระดาษสีขาวบริสุทธิ์แห้งสนิทและสะอาด นนท์พับมันอย่างตั้งใจ ทุกครั้งที่พับเขายิ้ม เหมือนมือของเขาจำได้ว่าควรทำอย่างไร เหมือนมีอีกมือหนึ่งช่วยประคองอยู่ข้างๆ เมื่อเรือเสร็จเขาวางมันลงบนผิวน้ำอย่างเบามือ เรือค่อยๆลอยออกไปช้าๆ ตามกระแสน้ำที่ไหลเอื่อยไปยังปลายทางที่ไม่มีใครรู้ ขอบคุณนะเม เขากระซิบเบาๆราวกับพูดกับสายลม ฉันจะลอยเรือให้เธอทุกครั้งที่ฝนตก ไม่ใช่เพราะคำสัญญา แต่เพราะฉันคิดถึงเธอ แสงแดดส่องลงมากระทบผิวน้ำ เรือกระดาษเปล่งแสงสว่างจางๆ คล้ายมีใครบางคนยืนอยู่บนตลิ่งอีกฝั่ง รอยยิ้มอบอุ่นปรากฏขึ้นในแสงนั้น ก่อนจะเลือนหายไป นนท์ยืนขึ้นสูดลมหายใจลึก ความกลัวและความเศร้าที่เคยกักขังใจค่อยๆสลาย เหลือเพียงความสงบ เหมือนลำธารที่ไหลอย่างอ่อนโยนต่อไปไม่รู้จบ เขาเดินกลับบ้านด้วยหัวใจที่เบากว่าเดิม แต่ก่อนจะพ้นทาง เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นอีกครั้งจากริมลำธาร เสียงที่อบอุ่นและคุ้นเคยที่สุดในชีวิต นนท์หันกลับไป เรือกระดาษลำนั้นยังคงลอยอยู่ และในแสงแดดอ่อนๆของเช้าวันใหม่ เขาเห็นข้อความเล็กๆที่สะท้อนแสงบนตัวเรือ เราจะไม่จากกัน เสียงลมพัดผ่านใบไม้ไหวเบาๆ และเรือกระดาษค่อยๆลอยหายไปในแสงทองของรุ่งอรุณ พร้อมกับรอยยิ้มสุดท้ายของเมย์ที่ยังคงอยู่ในหัวใจของนนท์ตลอดไป